นี่พี่กิตอะแนะนำหุ้นกู้ไปหลายตัวนะ ทีเนี้ยหลายๆคนก็สงสัยว่าแล้วหุ้นกู้มันคืออะไร มันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่กิตจะมาเล่าให้ฟังเนาะก่อนอื่นไปรู้จักก่อนว่าหุ้นกู้คืออะไร หุ้นกู้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยเนี่ยก็คือสัญญากู้เงินนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนที่มากู้ก็คือบริษัทต่างๆ อย่างเช่นปตท.ปูนซีเมนต์ไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่ก็มีหลายบริษัทนะสาเหตุที่เขามากู้กับประชาชนทั่วไป เพราะว่าสมมุติว่าเขาไปกู้แบงค์เนี่ยเขาต้องจ่ายดอกเบี้ย 7% ถูกไหมทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าฉันอยากจะกู้กับคนทั่วๆไปเนี่ยแล้วฉันให้ดอกเบี้ย 3% บ้าง 5% บ้างมีใครสนใจบ้างแน่นอนถ้าเกิดว่ามันเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเนาะเราก็สนใจและเราก็เอาเงินเราเนี่ยไปให้เขากู้นั่นเองเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทต่างๆแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างก็มีอยู่3เรื่องนะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องสภาพคล่องเพราะว่าเราเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้ใช่ไหมทีเนี้ยหุ้นกู้อ่ะมันจะมีระยะเวลาที่กำหนดไงอย่างเช่น2ปี3ปี5ปี7ปีอย่างเงี้ยแปลว่าเงินที่เราเอาไปลงเนี่ยถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้เราจะไม่สามารถถอนออกมาใช้ได้นั่นเองทำได้เหมือนกันแต่ต้องเอาหุ้นกู้ตัวเนี้ยไปขายในตลาดรองซึ่งแน่นอนว่าราคามันก็จะถูกกดลงไปความเสี่ยงที่2ก็คือความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยสมมุติว่าเราซื้อหุ้นกู้อันนี้มาเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเราปีละ 3% ปรากฏว่าดอกเบี้ยมันขึ้นแล้วบริษัทอื่นเนี่ยเขาก็ออกหุ้นกู้หรือบริษัทเดิมอาจจะออกหุ้นกู้ชุดใหม่มาแล้วก็ให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเป็น 4% 5% บ้างอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเราเสียโอกาสที่เราจะได้ดอกเบี้ยสูงๆนั่นเองและความเสี่ยงสุดท้ายคือความเสี่ยงด้านเครดิตหมายความว่าถ้าบริษัทเขามีปัญหาด้านการดำเนินงานเขาไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยตามที่เขาสัญญากับเราไว้อย่างเช่นเขาบอกเนาะจ่ายทุกๆ6เดือนทุกๆ3เดือนอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขาไม่มีกำไรเขาไม่จ่ายเขาจ่ายไม่ได้หรือแย่สุดๆเลยก็คือบริษัทล้มละลายอันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงตรงนี้เราก็ต้องเลือกหุ้นกู้ในบริษัทที่เรารู้จักนั่นเองหรืออาจจะดูจาก credit rating ก็ได้ซึ่งเขาก็จะมีให้เกรดเนาะ AAA Triple A Double A อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหุ้นกู้ที่ลงทุนได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ 2B 3B A 2A 3A แบบนี้นะหรือเราซื้อในบริษัทที่เรารู้จักก็ได้อย่างเช่นปตท.ปูนซีเมนต์ไทยอย่างที่พี่กิตบอกเนาะอันนี้เราก็รู้จักอยู่แล้วว่าเขาทำธุรกิจอะไรและมีความเสี่ยงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครสนใจหุ้นกู้เลือกดูให้ดีๆเนาะถ้าบริษัทนั้นๆเขาให้ดอกเบี้ยสูงแปลว่าอาจจะมีความเสี่ยงสูงก็ได้ใครสนใจตัวไหนลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพี่กิตจะหาข้อมูลมาบอกให้Fin Fin Talk เรื่องเงินง่ายๆกดติดตามไว้